สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับ ผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมา back to basic นิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่ามีมือใหม่หลายๆท่านนะครับ ผมก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะในช่องของ อ่า YouTube นี่นะครับผมว่า อาจารย์ครับเดินสายเพจแล้ว ต่อแบตยังไง หรือ ไม่ใช้แบต จะใช้เป็น สวิชชิ่ง ต่อยังไงนะครับ ก็วันนี้ ก็มาย้อนกันนิดนึงนะครับผมสำหรับมือใหม่เนาะเพื่อนๆหลายๆท่านก็คิดว่า เป็นกันแล้วเนาะหลายๆท่านนะครับผมที่เป็น มือเก่าต่างๆนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผมสำหรับมือใหม่นะฮะที่จะทำการเดินสายบนเพลทนะครับ โอเคนะฮะ จริงๆแล้วผมก็ทำมาเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว up to date นิดนึงนะครับผมมาย้อนรอยกันหน่อยนะฮะ ที่เพจเราเนาะก็ใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับผมสวิตช์โยกนะครับผมเปิดปิดนะครับผมแล้วก็ตัวเช็คแบตตัวนี้นะครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น ดี ซี ชาร์จนะครับผม ดี ซี ชาร์จนะครับก็คือเอาไปชาร์จกับแบตเตอรี่เนาะ แล้วก็ ปุ่ม ไฟเช็คแบตนะครับผมอันนี้เป็นเพจธรรมดานะครับเป็นเพจแบบ basic เนาะ เอ ยู เอ็กซ์ ผมไม่ได้ใส่เพราะว่าไม่มีนะครับ ก็คือถ้า เพื่อนๆจะใส่ก็ไปหาซื้อ เอ ยู เอ็กซ์ สำเร็จรูปนะครับใส่ เอ ยู เอ็กซ์ สำเร็จรูปนะผมมาใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ไปเสียบที่ตัวบอร์ดได้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็จะเป็นสายไฟนะครับผมสายไฟก็แบ่งเป็นสองสีเนาะสีแดงสีดำนะครับหรือว่าใครจะใช้สีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียวก็แล้วแต่นะครับใช้ได้หมด ก็แบ่งให้มันเป็น pattern เนาะว่าขั้วบวกขั้วลบนะครับผมแยกสีไปให้เราเข้าใจเนาะส่วนใหญ่ basic ก็คือแดงบวกดำลบนะครับ สายขนาดเท่าไหร่นะครับผมก็ตัวนี้ที่ผมใช้นะครับผม หน่วยที่เรียก square มิลก็คือเป็น หนึ่งจุดห้า square มิลนะครับถ้าเป็น เอ ดับเบิลยู จี ก็ใช้อยู่ที่ ไม่สิบสี่ก็สิบหก เอ ดับเบิลยู จี นะครับก็ใช้ได้นะครับผมสายไฟทั่วไปนะครับ หาดูที่มันเป็นทองแดงแท้แล้วก็ไส้ด้านในใหญ่ๆหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่นะฮะ ก็มีใหญ่และเยอะนะครับผมทำให้ ทางเดินของกระแสไฟไหลได้ง่ายขึ้นและก็ดีด้วยนะครับสะดวกนะครับผม โอเคครับแล้วก็มี ตะกั่วบัดกรีนะครับผมผมใช้เป็นอุลตร้าคอนะครับตัวนี้นะฮะเปอร์เซ็นต์หกสิบสี่สิบนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ครับผมน้ำยาประสานนะครับผมน้ำยาประสานเนาะ ก็มาใช้ช่วยในการบัดกรีนะครับผมก็คือเวลาผมจะบัดกรีเนี่ย ผมก็จะเอาทองแดงนะครับผมตัวนี้นะฮะไปจิ้มนะครับผมแล้วก็ เอาหัวแรงมาบัดกรีกับตะกั่วนะครับผมเพื่อให้มันเคลือบเนาะให้มันเคลือบให้มันสายมันแข็งนะครับ ดูนะฮะ หัวแรงที่ผมใช้ก็เป็นฮาโก้นะครับผมตัวนี้นะฮะ ใช้ของดีๆเนาะ นี่นะครับ นี่ เราก็จะได้สายไฟที่เคลือบด้วยตะกั่วที่มัน สวยงามนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเข้าประเด็นกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากการเดินสายนะครับผมเดินสายบนเพลททำยังไงบ้างเราใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยเนาะถ้าเพื่อนๆที่จะต้องการที่จะซีลก็เอากาวมายิงรอบๆเลยนะครับเนาะ สวิตช์หน้าที่มันก็คือเป็นตัวตัดต่อไฟนะครับผม สองขานี้นะครับถ้าเรา off นะครับผมปิดเนี่ยสองขานี้จะไม่ถึงกันเนาะพอเราเปิดปุ๊บ สองขานี้มันจะถึงกันนะครับผม เราอย่าเอาไฟขั้วบวกขั้วลบมาจิ้มตรงนี้นะครับ พังนะฮะระเบิดนะครับเราต้องเอาไฟขั้วบวกผ่านอย่างเดียวนะครับผมก็คือ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะถ้าเรามองก็คือ พอเราเปิด พอเราเปิดปุ๊บ สายไฟจะต่อถึงกัน พอเราปิดสายไฟจะแยกออกจากกัน อ่าแค่นี้นะครับผมมองให้เป็นมองมันให้เป็นสายไฟหนึ่งเส้นนะครับผมก็คือเปิดและปิดเนาะก็คือตัดแล้วก็ต่อนะครับ แล้วก็ปุ่มเช็คแบตนะครับผมปุ่มเช็คแบตหน้าที่เดียวกับสวิตช์เลยครับเป็นแบบเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเรากดมันถึงจะติดกันพอปล่อยมันก็หลุดออกจากกันนะครับก็คือกดติดปล่อยดับนะครับ ก็เป็นไฟขั้วบวกวิ่งผ่านเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ดี ซี ชาร์จนะครับผมขาสั้นเป็นขั้วลบนะครับเอ้ยแก้ไขขาสั้นเป็นขั้วบวกขายาวเป็นขั้วลบนะครับผม แล้วก็ตัววัดแบตนะครับผมตัววัดแบตก็จะมีขั้วบอกอยู่นะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าทำยังไงบ้างเนาะ <coughs> เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นผมจะเดินสายไฟที่เป็นสายไฟขั้วบวกก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จะเอาแบบยาวๆหน่อยเนาะเร็วๆหน่อยนะครับ จะไม่ทำรวดๆเนาะให้เพื่อนๆนะครับ อ่าเริ่มต้นนะครับผมขั้วบวกเนี่ยอันนี้คือสวิตช์ฝั่ง off เดี๋ยวเราลงฝั่ง off นะครับฝั่ง off คือด้านล่างนะครับผมถ้าเรามองนี่ off นะครับ ตรงนี้ก็คือ off ฝั่งนี้นะครับ เราทำการเติมตะกั่วไว้ทุกจุดนะครับผมที่เราจะบัดกรีนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ต่อสายไฟได้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็เริ่มต้นนะครับผม ไฟเข้านะครับผมจาก ดี ซี ชาร์จนะครับ อ่าจาก ดี ซี ชาร์จนะฮะ เริ่มเลยนะครับ ดี ซี ชาร์จ ก็บัดกรีเข้าไปเลยนะครับผม เติมเข้าไปเลย ให้มันติดนะฮะน่ะ ถ้าหัวแรงเราดีนะครับตะกั่วเราดีมันก็จะบัดกรีได้สวยงามนะครับเห็นไหมฮะ ขั้วบวกนะครับผมขั้วบวกเนี่ย ต่อมานะครับวิ่งมาครับผมเข้าที่ สวิตช์ขาที่เป็นขาฝั่ง off นะครับผม นะฮะ อ่าฝั่ง off ฝั่งปิดนั่นเองนะครับฝั่งปิดเนาะเอาพูดให้เข้าใจนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ปอกสายไฟ เติมตะเติมน้ำยาประสานแล้วก็ เติมตะกั่วเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็เอามาบัดกรีนะครับผม ที่จุดที่เราจะบัดกรีนะครับ เข้าไปเลยครับ ตึมอ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ <coughs> นี่ขั้วบวกนะครับก็คือไฟมันวิ่งมานี้นะครับผมมารอตรงนี้แหละพอเราเปิด ปั๊บไฟก็จะวิ่งมาฝั่งนี้กระโดดมาฝั่งนี้นะครับผมอ่าอันนี้คือเอาไปใช้งานนะครับผมฝั่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับผม เราก็ต่อสายไฟที่จะไปใช้งานก็คือ ขานี้นะครับผม อีกขาหนึ่งเนาะขาออนนะครับ อ่านี่ขาออนนะฮะขาออนเราก็บัดกรีได้เลยนะครับต่อไปเลย อ่าโอเคนะครับ แล้วก็วัดสายไฟประมาณหนึ่งเนาะเอาไว้ใช้งานนะครับ โอเคอันนี้คือกรณีที่เราไม่ได้เอาแอมติดกับตัวเพจนะครับผมถ้า แอมติดกับตัวเพจเนี่ยผมก็จะเดินใส่แบบก็คือผมจะเอามาลากมากับพื้นเพจแล้วก็มาต่อเข้าที่บวกลบของแอมเลยนะครับแต่นี่คือเราไปต่อข้างนอกนะครับ ต่อแอมด้านนอกคือแบบแอมแบบย้าย volume เนาะ ต่อไปนะครับผม อ่า ไฟบวกจุดนี้นะครับผมจบแล้วนะครับ จุดนี้จบแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นขั้วลบนะครับผม ขั้วลบก็เอาสายไฟสีดำเลยนะครับ <coughs> ปอก เติม แล้วก็เชื่อม แล้วก็บัดกรี อ่าตัวนี้นะฮะเราก็ ต่อที่ขั้วลบของตัว ดี ซี ชาร์จ นะครับ ดี ซี ชาร์จ ขั้วลบขายาวนะฮะนี่นะครับ ปึ้ม แล้วผมก็จะเดินวนมา ปึ๊บ แล้วก็เอามาคู่กับตัวขั้วบวกเลยนะครับ อ่าเอามาคู่กันเนาะ เอามาคู่กันลากเอามา ให้ความยาวมันพอดีพอดีกันนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ แล้วเราก็ทำการตัดนะครับผม อ่าตัดออกมานะครับ นี่นะครับผมเราก็จะได้ ชุดนี้นะครับผมเอาไปใช้งานนะครับผมเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ ใส่ท้องหดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมใส่ท้องหดก่อนนะครับผมสักครู่นะครับ โอเคนี่นะครับท่อหดนะครับผม ก็เอาใส่ไปเนาะใส่เพื่อที่จะให้มันนะครับ ให้มันเนี่ยมันอยู่ด้วยกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมใส่ไปเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับผม ใส่ไปเนาะ ก็ให้มันประคองนะครับผมให้มันออกเป็นสองสายอย่างนี้นะครับ อ่าชุดนี้เนาะ นี่นะครับ อ่าโอเค ผมว่าผมต้องทำการ เป่าท่อหดนิดนึงนะฮะก็ทำการ ให้มันหดติดนะครับ ลมพัด สักครู่นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมชุดนี้จบแล้วนะครับผมชุดนี้จบแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการทำให้ไฟเช็คแบตมันใช้งานได้นะครับผมนะฮะ ทำให้ไฟเช็คแบตมันใช้งานได้นะครับ ก็ใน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 การทำนี่คือเราสามารถกดเช็คแบตได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องเปิดสวิตช์ไฟสวิตช์หลักนะครับผมก็คือแบบเราเดินเดินผ่านตู้เราปุ๊บเรากดปุ๊บโอเคแบตเรายังเหลืออยู่นะครับเราไม่ต้อง on สวิตช์หลัก เพื่อที่จะให้ไฟมันเข้าไปที่แอมป์นะครับผมเราสามารถกดและทำให้ไฟเช็คแบตมันติดได้เลยนะครับผมทำแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคขั้วบวกก่อนนะครับเช่นเดิมนะครับผมขั้วบวกเนาะใส่ไฟบวกนะครับ อ่าเราก็เอาสายไฟนะครับมาต่อกับ จุดที่ไฟเข้านะครับผมก็คือฝั่งสวิตช์ฝั่ง off นี่นะครับ อืมจุดนี้เลยนะฮะเชื่อมเข้าไปเลยโอเค ติดไหมไม่ติด ตึ๊บ โอเคติดแล้วนะครับ แล้วเราก็ ไฟเนี่ยขั้วบวกเนี่ยนะครับก็คือที่ผมบอกเมื่อเมื่อตอนต้นนะครับก็คือเจ้าตัวตัวนี้นะครับก็คือสวิตช์กดติดปล่อยดับนี่นะครับสวิตช์เช็คเนี่ย ก็คือมันก็คือสายไฟหนึ่งเส้นเหมือนกันนะครับเมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยสองขานี้มันจะถึงกันใช่ไหมฮะสองขานี้จะถึงกันนะครับถ้าเราปล่อยมันก็จะแยกออกจากกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาไฟบวกนะครับวิ่งเข้าที่ตัวมันหนึ่งขาอ่าหนึ่งขานะครับ โอเควัดให้พอดีเนาะ แล้วก็ตัดสายปอกสายเติมน้ำยา ประสานเติมด้วยตะกั่วเช่นเดิมนะครับผมย้ำตลอดเนาะ ตะกั่วดีหัวแรงดีนะครับบัดกรีง่ายขึ้น นะฮะ อย่าไปใช้ตัวถูกๆฮะ โอเคแล้วก็ บัดกรีเข้าไปเลยนะครับ มือไหม้ก็ระวังเกี่ยวกับความร้อนต่างๆนะครับผม อ่า นี่นะฮะ หนึ่งขา ต่อเข้าไปเลยนะครับ ต่อเข้าไปเลยเนาะ ชึบ แล้วก็อีกขาล่ะ อีกขาก็ใช้ขั้วบวกนะครับผม ก็คือสายบวกเหมือนกันนะครับ มันคือขั้วบวกวิ่งผ่านตัวมันนะครับผม อย่าเอาขั้วลบไปต่อนะครับ ระเบิดเช่นเดียวกันนะฮะ อย่าเป็น เอ่อ บรรลัยการช่างนะครับ <laughs> โอเค ปอกสายเติมตะกั่วนะครับ ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆทำตามกันไปเนาะ อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็บัดกรีเข้าไปเลยครับ ตึม โอเค ติดแล้วเนาะ ทีเนี้ยสังเกตนะครับ เราก็คืออยากให้อันนี้คือบอกมือใหม่เนาะ มันคือสายไฟหนึ่งเส้นนะครับ ถ้าเรามองเนี่ย มันคือสายไฟวิ่งเข้าตัวมันนะครับ ปึ๊บ แค่มีตัวสวิตช์ตัวเนี้ยเป็นตัวตัดนั่นเองนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ย สองขานี้ก็ถึงกัน ก็คือสายไฟสองเส้นเนี้ย มันก็จะถึงกันนะครับ โอเคนะฮะ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาปึ๊บเข้าที่ขั้วบวกของตัวเช็คแบตนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ผมก็จะพยายามให้มันดูเรียบร้อยนะครับผมในการทำนะฮะ แต่ละครั้ง โอเค ปอกสาย เติมน้ำยา แล้วก็ เติมตะกั่วเช่นเดิมนะครับ ตรงจุดบัดกรีของตัวเช็คแบตเนี่ยมันจะตุ่มเล็กๆนิดนึง ผมก็จะตัดให้มันเล็กๆหน่อยๆนะฮะ โอเค ขั้วบวกอยู่ฝั่งไหนเอ่ย เนี่ยนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีขั้วบวกอยู่นะครับผม ขั้วบวกขั้วลบนะฮะ ฝั่งนี้ ฝั่งด้านล่างนี้นะครับ เป็นขั้วบวกนะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ ขั้วบวก โอเค เติมเข้าไป บัดกรีเข้าไป อ่ะ โอเค นี่นะครับ โอ้ย บ้านไหนทำกับข้าวนอกหอมเหลือเกิน <laughs> โอเค นี่นะครับ ก็ถ้าอยากให้มันเรียบร้อยเนาะ ก็เอากาวมาหยอดนิดนึงนะครับ ตอนแรกก็กะจะทำสาธิตแบบแบบไม่ต้องหยอดกาวนะ แต่ว่าให้มันอยู่อ่ะ ก็ต้องหยอดกาวนิดนึงนะครับ โอเค ให้มันอยู่นะฮะ ก็ทำให้มันเรียบร้อยเนาะ ให้มันตรงๆนะ เพราะว่านี่มันเบี้ยวๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปนะครับผม ขั้วลบล่ะ ขั้วลบเอามาจากไหน ขั้วลบเราก็วิ่งมาจาก ดี ซี ชาร์จ ที่เป็นขั้วลบเลยนะครับผม นะครับผม นะฮะ โอเค ก็ขั้ว ขั้ว ขั้วบวกจบแล้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้วลบเนาะ ขั้วลบก็วิ่งไปเลย โอเค เตรียมสายก่อนนะครับ ปลอกสาย เติมตะกั่ว แล้วก็ไปบัดกรี บัดกรีรวมกับขั้วลบเดิมที่เอาไปใช้งานเลยนะครับ นี่จุดนี้นะฮะ ไปวางพาดๆรวมกันเดี๋ยวหาที่ปั๊บปุ๊บโอเค ตรงนี้แหละครับ อ่า ติดไหมไม่ติด โอเค ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะฮะ ก็ทำการลากสายมา ลากสายมา อ้อมมานะครับ อ้อมมา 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 จริงๆแล้วใช้สายเล็กๆก็ได้นะครับผม ที่เป็นพวกเช็คแบตนะ ใช้สายแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ผมขี้เกียจไปฉีกมันนะฮะ โอเค แล้วก็วิ่งมานะครับผม วิ่งอ้อมมานะครับ ให้มันติดติดกันหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองดึงแป๊บนึงนะฮะ ประมาณนี้ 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 ปึ๊บ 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 ขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ตัดตรงนี้เลยครับ ใช้หลักการ ช่าง ช่างกะนะครับผม กะระยะเอานะฮะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ไปบัดกรีเข้าจุดที่เป็นขั้วลบเลยนะครับ ของตัวเช็คแบตนะครับผม ถ้าเพื่อนๆกลัวว่ามันจะชนกันอันนี้ครับ ก็ ขั้วบวกฝั่งหนึ่งขั้วลบก็ไปบัดกรีอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ ตามความชำนาญเนาะ อันนี้ผมพอ จะมือนิ่งๆอยู่นะฮะ นี่ฮะ ก็บัดกรีเข้าไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็ <coughs> หยอดกาวครับ หยอดกาวให้มัน อยู่กับที่อยู่เป็นทรงนะครับผม ไม่หยอดก็ได้นะครับผม ถ้าเราไม่ซีเรียสเนาะ ถ้าเราทำใช้งานเอง แต่ว่า ถ้าเราทำให้กับ มีลูกค้าหรือว่าให้มี มีคนมาซื้อเราเนาะ เราก็ ทำให้มันเรียบร้อยนิดนึงนะครับ เพื่อที่เขาจะดูงานแล้ว เอ้ย คนนี้มันน่าซื้อต่อจังเลย เพื่อความติดใจนั่นเองนะฮะ <laughs> โอเค อ่ะ ปิดกาวไว้นะครับ เนี่ย เราก็จะได้ ชุดไฟตรงนี้นะครับผม อ่ะ โอเค มา ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ต่อสายที่เราจะไปต่อแบต ซึ่งจุดนี้แหละครับผม ที่เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผม ทักมาถามแล้วก็สงสัยเหลือเกินนะครับว่า อ้าวจารย์แล้วผมจะต่อแบตตรงไหนอะไรยังไงนะครับผม ต่อแบตยังไงนะครับ ก็คือ ดี ซี ชาร์จ เนี่ย คำว่า ดี ซี ชาร์จ ก็คือมันเอาไปชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตก็คือเราก็ต้องเอาแบตมาเข้าจุดนี้นะครับผม จุดที่เป็น ดี ซี บวกลบนี่แหละครับผม ต่อออกมาเลยนะครับ อ่ะ เตรียมสายไฟสองเส้นเช่นเดิมครับ จะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะฮะ เตรียมสายไฟสักครู่นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ปอกสายเติมตะกั่วเหมือนเดิมครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับผมแต่ว่าอยากให้มันละเอียดแล้วก็ให้เพื่อนๆมือใหม่ได้เข้าใจเนาะได้รู้ว่า มันเป็นมายังไงไปยังไงนะครับผม โอเค กรีเลย แล้วก็นี่นะครับ ขั้วลบเข้าขั้วลบขั้วบวกเข้าขั้วบวกตรง ดี ซี ชาร์จนะครับ บวกเข้าบวกนะครับ โอเคเอาให้มันอยู่เนาะ ลบ ก็เข้าลบนะครับ ลบจุดที่เราบัดกรีกันเยอะๆนี่แหละ ตอนนี้มันก็มีสายไฟหลายเส้นเนาะที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะฮะก็เวลาบัดกรีก็แป๊บหนึ่งถ้าแช่นานเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับอันอื่น อ่ะโอเค ติดกันแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เช่นเดิมครับอยากให้มันอยู่กับที่ อ่าให้มันเรียบร้อยก็เอาท่อหดมาใส่นะครับผม เดี๋ยวผมเอาท่อหดใส่ก่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาท่อหดมาใส่แล้วเนาะให้มันดูเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ ก็ ดูนะครับ คู่นี้เนาะที่เป็นคู่แรกนะครับที่เราทำออกมานะครับคู่นี้เนี่ยเอาไปใช้งานก็คือเอาไปต่อกับแบตเตอรี่เอ้ยไม่ใช่เอาไปต่อกับแอมนะครับผมแอมจิ๋วของเรานะครับนะแอมจิ๋วของเราเนาะหรือใครจะไปต่อ step up ก่อนก็ต่อตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเอาจาก step up ไปต่อเข้าแอมนะฮะนี่นะครับคู่นี้นะครับจำไว้นะฮะคู่ที่เป็นออกจากสวิตช์นะครับ ส่วนคู่นี้ที่ออกจาก ดี ซี ชาร์จเนี่ย เอาไปต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับผมอ่าโอเคสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมเอาแบตเตอรี่มาต่อให้ดูนะครับ อึ๊บ อ่าเอ่อ ผมหาอุปกรณ์นิดนึงนะฮะ โอเคกลับมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมการนะครับแล้วก็จำลองนะครับผมที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ก็คือคู่นี้เนาะตรง ดี ซี ชาร์จนะครับคู่นี้ตรง ดี ซี ชาร์จเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกับแบตเตอรี่แล้วก็หรือ สวิตชชิ่งนะครับก็ผมทำเป็นหัวเสียบไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ที่ออกจากสวิตช์นะครับผมเราก็จะไปต่อกับแอมนะครับผมคู่นี้นะครับกับแอมของแอมจิ๋วของเรานะครับผมขั้วบวกขั้วลบก็ต่อให้ถูกต้องนะครับ นี่คือการจำลองนะฮะ โอเคนะครับ ก็นี่นะครับแบตเตอรี่ของเรานะครับผมผมก็เอามาเตรียมไว้นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาเสียบกับ แบตเตอรี่ก่อนนะครับผมก็คือจุดที่ออกมาจาก ดี ซี นะครับผม เราก็เอาไปต่อเข้าแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บ อ่ะนี่สมมุติว่าเราแบตเตอรี่ของเรานะครับผมที่เรามาใช้งานเนาะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็ลองเปิดดูนะครับ อ่า เรากดเช็คแบตดูนะครับผมนี่ฮะไฟติดแล้วนะครับ ก็คือเรายังไม่ต้องเปิดเนี่ย ก็เช็คแบตได้นะครับ นี่นะฮะ เช็คแบตเราติดนะครับผม นี่ครับผม ต่อไปนะครับ อ่า ตอนนี้เราไม่รู้ว่าไฟมันวิ่งมาคู่นี้หรือเปล่านะครับผม เราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่จะทำให้เรารู้ว่า มันมีไฟไปนะครับผม ก็คือแอมป์จิ๋วนั่นเองนะครับ มาแล้วครับ แอมป์จิ๋วนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมใช้เป็นตัวบอร์ดตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวไปหา จุดวางนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวให้สังเกตที่ไฟสถานะของมันนะครับผมสีฟ้านี่นะครับ ก็คือพอเราเดินเพจเสร็จแล้วเนาะ ก็ไอ้คู่นี้นะครับ คู่ที่เอาจากสวิตช์นะครับผมคู่นี้นะครับ ก็ไปเข้า ไปเข้าตรง ดี ซี นะครับผม เสียบไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ on สวิตช์ขึ้นนะครับผม หนึ่ง สอง สาม ปึ้งหน้านะครับ ก็ทำงานแล้วนะครับผม ไฟทำงานแล้ว เช็คแบตก็ได้เช็คได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วจานครับ แล้วถ้าผมจะชาร์จแบตล่ะ เราก็เอาที่ชาร์จแบตมาเสียบได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ เพราะว่าอันนี้คือเราปิดไปแล้วเนาะ ไฟมันก็ไม่เข้าไปที่แอมป์แล้ว เวลาชาร์จแบต นะครับ เวลาเราชาร์จแบตเนี่ย ก็เอาตัวหัวชาร์จนะครับ มาเสียบเข้าได้เลยนะครับผม เสียบเข้าไฟมันก็จะวิ่งเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับผม ชาร์จได้เลย นี่นะครับผม ก็เสียบได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ แนะนำนะครับผม เวลาชาร์จแบต เราอย่าเพิ่งเปิดฟังนะครับ นอกจากสุดวิสัยนะครับผมติดลมจริงๆนะครับ ชาร์จแบตไปด้วยฟังไปด้วยก็ดีก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าทำนะครับผม เพราะว่ามันทำให้แบตเสื่อมด้วย แล้วก็บางทีกระแสไฟมันไม่นิ่งทำให้แอมป์มีปัญหาได้นะครับ โอเค อ่ะ จบนะครับผมสำหรับการต่อแบตเตอรี่นะครับผมก็คือต่อจากจุดนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่แล้วครับอาจารย์ ผมมี switching อะผมไม่อยากใช้แบตเตอรี่อะ แล้วผมจะต่อตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ผมหลักการเดียวกันเลยก็คือ เรามองว่า switching เนี่ยมันคือแบตเตอรี่หนึ่งตัวนะครับ เรามองว่าแบตเตอรี่เอ่อ switching เนี่ยคือแบตเตอรี่หนึ่งตัว ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ เอา switching มานะครับ ตัวนี้เป็น switching ตัวอย่างนะครับผม แต่ว่าไม่สามารถเอามาใช้งานแบบเปิดเพลงอะไรดังๆได้นะครับผม ก็เปิดเบาๆแบบคลอๆเนี่ยได้นะครับ แต่อัดเบสหนักๆไม่ได้นะครับ ก็เป็น switching ที่ไฟบ้านนะครับผม แล้วก็ออกเป็น ดี ซี บวกลบนะครับ ผมก็เอาต่อมาเป็นแบบนี้ เอามาใช้งานเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะ เอาไป เราก็เอาเช่นเดิมครับผม ตรง ดี ซี ชาร์จนี่นะครับ ตรง ดี ซี ชาร์จนี่แหละ เอามาเสียบเข้ากับตัวที่เป็น ดี ซี ของตัว switching เลยนะครับ ไฟ ดี ซี นะฮะ ก็บวกลบ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับผม ปึ๊บ นี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราใช้ switching ปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับผมเราห้ามเอาอะแดปเตอร์มาเสียบชาร์จนะครับ มันชาร์จไม่ได้นะฮะ มันไม่สามารถชาร์จได้ แต่มันจะเป็นไฟ ดี ซี นะครับผมย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ นะฮะนี่ตรงนี้นะฮะ เราถ้าใครจะประยุกต์ก็คือเอาไปต่อใช้งานเปิดพัดลมเปิดอะไรก็มาเสียบตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถชาร์จแบตได้นะครับ อ่าถ้าเป็นอีกอย่างนึงคือเป็นไฟสองระบบนะครับผมก็ไปดูคลิปที่ผมทำนะครับผมที่เป็น ไฟสองระบบ switching กับแบตเตอรี่สลับไปสลับมานะครับ แต่ตัวนี้คือถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่เลย อยากใช้เป็น switching นะครับผมอ่าโอเค ก็คือจาก ดี ซี ชาร์จนะครับ วิ่งเข้ามา ต่อจากตัวอ่า switching ที่เป็นขั้วบวกขั้วลบที่เป็นไฟตรงนะครับ ดี ซี นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเสียบปลั๊กไฟนะครับผม เสียบปลั๊กไฟนะครับ ให้มันทำงานนะครับผม หนึ่งสองสาม ชั่ว โอเค ไฟติดแล้วนะครับ switching ทำงานแล้วนะครับผม ทำงานแล้ว เช็คแบตดูครับ อ่าโอเค ติดแล้วเห็นไหมครับ ไฟติดแล้วนะฮะ ทำการเปิดครับหนึ่งสองสามตึงนี่แอมไฟติดแล้วนะครับ โอเคไหมครับผม อ่า นี่นะครับผมถ้าไม่ไม่ใช้แบตนะครับ ใช้ switching ก็ต่อแบบนี้เลยนะครับผม เราก็เอา switching เนี่ยไปวางไว้ในตู้ แล้วก็ต่อสายขึ้นมาเข้าตรง ดี ซี ตรงนี้นะครับผม ไม่ต้องกลัวไฟดูดนะครับ ตรงนี้เป็นไฟตรงนะครับผม แต่ว่าตรงนี้เป็นไฟกระแสไฟบ้าน ระวังตรงนี้นะครับ เราก็ต่อเข้ามาตรง ดี ซี ชาร์จเนี่ย แล้วก็เอาตรงนี้ไปใช้งานอย่างอื่นนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็เสียบไฟบ้านฟังได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เช็คแบตได้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยนะครับ ถามเกี่ยวกับถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่เลย แต่อยากใช้เป็น switching เนี่ย ต่อยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็แบบนี้นะครับผม ก็ขอย้อนกลับมา basic นิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพราะว่ามีมือมือใหม่หลายๆท่านเนาะที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับการเดินระบบของเพลทนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากๆผมที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผม หวังว่าเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูก็จะได้ความรู้กลับไปใช้งานนะครับผมสำหรับงานตัวเองหรืองานที่เพื่อนๆจะเอาไปต่อยอดเกี่ยวกับการค้าการขายนะครับ เพื่อมีลูกค้าในอนาคตเนาะก็เน้นย้ำเกี่ยวกับความเรียบร้อยความสวยงามนะครับ ผมให้กับลูกค้าของเราเนาะใจเข้าใจเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีประมาณนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ผมปุ่ม Super Thanks กดให้กำลังใจมากันได้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อให้คลิปใหม่ๆแจ้งเตือนครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมขอให้สนุกกับงาน ดี ไอ วาย ครับ บ๊ายบาย